สวัสดีครับพี่น้องครับอึ่งไข่มาแล้วอึ่งไข่มาแล้วพอจะต้นกำลังสิเทพี่น้องเอ้ย มาแล้วพี่น้องครับอุ้ยอึ่งมาใหม่ๆสดๆเลย ได้มา60 โลพี่น้องครับเนี่ยงงงางงงางอยู่เนี่ย สิมาให้ผู้เฒ่าเลือกได้บาทเนี่ย อึ่งไข่พี่น้องอึ่งไข่พูดน่ะ นี่ อึ่งไข่อึ่งไข่ นะครับ ไข่ประมาณพุละ 80% พุละพี่น้องนะครับ นี่ไข่เกือบทุกโตพี่น้อง ไข่เกือบทุกโตนะครับเด้อแกะอีกพอเฮ้าบัดนี่ โอ้ย ขากหลายพี่น้องมาแล้วมาแล้ว เทออกอีกแล้วครับพี่น้องสองกระสอบแล้วบัดนี่ ตัวนี้บ่ค่อยมีไส้เนาะพอเนาะ โอ้ นี่อึ่งผูนี่อึ่งผูแนวนี่คือบ่ไข่เนี่ยนะครับพี่น้องเนาะบ่ได้ขี่ตัวกันเด้นี่นะครับ add ไลน์มาโหลดเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป add ไลน์มาโหลดนะครับพี่น้องครับ add ไลน์มาเลยเดี๋ยวล่างก็จังลงถังน้ำแข็งใหญ่
ย่านมันติด อ้าวของอีติ๋มเนี่ยมันเอาเครื่องลูก
โอ้ย นะครับ นี่ตัวไข่เนี่ยองค์โป่งเลยนี่ สีนอกเลยโอ้โหออกแล้วออกแล้วมีแต่ไข่มาสั่นเพิ่นมาก็มีตัวผูน้ำในอยู่ได้ใหญ่ มีตัวผูน้ำอยู่นะครับ
เอาน้ำมา
ล่างซะก่อนเนาะจังใส่ถังเนาะใหญ่เนาะ เอาไปแล้วไปแล้วเห็นบ่มันออกไวขนาดนี้
จับอึ่งมาจับ
พูนยังอีก 5-6 สอบพุ่น
เปิดน้ำใส่มันยังบ่ออก
นะครับพี่น้อง
น้ำ
ยังบักหลายเลยพี่น้องปูนเทออกอีกแล้ว นะครับสั่งมาโลดพี่น้องบาทนี่โอ้ยฝนตกแห้งหลายมื้อคืนนี่จานลอยลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ภาวนาฝนตกแห้งเด้อสิได้อึ่งว่าแม่นอีหลีพี่น้องนี่นะครับอึ่งไข่
มาพี่น้ำ
นะครับนี่มีแต่โตงามๆพี่น้องเอ้ยใส่สวยๆเลยนะครับเดี๋ยวหดน้ำมันก่อนจังสิหูว่างามบ่งาม บ่แม่นหยังอยากออกจากกระสอบยานมันทับกันตายก่อน นะครับอึ่งงวดนี้บ่ได้ลวกเด้อพี่น้องเด้อนะครับแพ็คเลยนะครับแพ็คลงถังไอติมเลยนะครับ
เลยน้ำเข้าไปเนาะ
เอาใส่อันนั้นโลดเศร้าใส่ถังนั้นโลด
เออข้างนั้นทั้งเดือด
ล้างดินออกก่อน
เอาให้ผู้เฒ่ามาเฮ็ดอึ่งซอยครับพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อึ่งไข่นะครับหลังจากที่พี่น้องป้องปลายรอบว่างหันเพิ่นบ่ได้ก็มี นะครับ เดี๋ยวสินอกไว้เด้อพี่น้องเด้อ อึ่งเข้าสินอกไว้ล่ะกะย่ามทรงกะสิใส่กองโฟมอัดน้ำแข็งให้พี่น้องอย่างดีนะครับส่งทางไกลนะครับกรุงเทพชลบุรีระยองพัทยานะครับปทุมธานีนนทบุรีโอ้ยไปเบิดสู่หม่องสู่แจ นะครับ ร้อยเอ็ดสารคามขอนแก่นนะครับตอนนี้กะเพิ่นสั่งมาหลายแล้วบ่ได้ลวกแล้วยายมื้อนี้
เอาใส่ดีจัง
บ่ได้ลวกบ่ได้ลวกมื้อนี้
เอามาพี่ บ่ลวก
ครับ
พ่อว่าอ่อยน้ำพ่อว่าน้ำนะมาอีกเนี่ยเว้ย
เศร้าจากขี้ดินมาไว้พี่
ขัดอึ่งไข่ให้พี่น้องล้วนๆเลยนะครับเนาะ
ได้บ่
นะครับ
มานี่บัด
อึ่งรอบนี้มา หลาย นะครับเพราะว่าฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่พี่น้องนะครับอึ่งไข่กิโลละ400เด้อพี่น้องเด้อ นะครับอึ่งไข่กิโลละ400นะครับสวยๆเลยนะครับพี่น้อง
โอ้ยคอยยังไปอัดมันติดตาย
เอาโลดเอาโลดยายเฮาสิไปแช่เย็นอยู่เฮาสิไปลงตู้ไอติมอยู่
ไข่แตก
โอ้ยัน
ไข่มันออก
คันถือกน้ำปุ๊บนี่ย่านไข่มันออกพี่น้อง
ไข่มันออกมันสิเบิด
นะครับ นี่เด้พ่อทางหลังเจ้านี่เด้
เป็นบ่มันหอ
ไปว่า น้ำใส่บ่อย
ใส่ทั้งสองถังเลยพ่อ
แล้วใส่แม่มันสิไข่หมอนี่
อย่าใส่นะมันสิไข่ออก บ่แล้วก็ว่าสิล่ะ
ใส่ละหูมันบ่ล้างดอก
เออก็
มันร้อนนะ
หูมันบ่มีดอกมันเอาอันนั้นอุดไว้อยู่
โอ้อุดไว้
โอ้ยเฮาย่านมันไข่ออกบ่แม่นหยังดอกมันไว้สิได้
เอาบ่ไปหยังซ้ำนั่นก็ดี พอแต่เฮาล้างน้ำแล้วเฮาก็จะเอาลงเลย
บาดใดบ้าง
เอาเดี๋ยวสิโทษอีกเอาเดี๋ยวสิเทอีกบัด เอายาย มีแต่ขี้ดินทรายเด้นี่
ใส่ละไปละโอ้ยโอ้ย
กระสอบละ10 โลพี่น้องได้มา6 สอบนะครับ60 โลนะครับแม่ค้าเพิ่นเอามาส่ง นะครับทีมงาน ผู้เฒ่าก็เลยเฮ็ดซอยกันนะครับพี่น้องพร้อมส่งทางไกลเนาะพี่น้องเนาะนะครับปลาแดกอึ่งก็มี อึ่งแห้งก็มีนะพี่น้องเด้อยายหน่อยเราเฮ็ดไว้แล้วปลาแดกอึ่งเดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปไปเบิ่งอยู่มื้อแลง
ยังสิกล้าอยู่
<laughs> เดี๋ยวมื้อแลงสิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ปลาแดกอึ่งแต่ว่าบ่ทันเป็นดอกเฮ็ดไว้แล้ว
โอ้ยโอ้ยปวดหัวอันนี้
อุ้ยตัวนี้แห้งคักบัดนี่
นี่แน่นี่
มันต้องเอาตัว
ป
นี่
ใหม่ไปเฮ็ด
าดโถ
เอาตัวผู้เลยเนาะ
เออตัวผู้โอ้ยตัว
นี่
เนาะอ้อยเนาะ
ไข่ไข่เออ
สวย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 
มันมีน้ำมันอย่างมันเอา
ปาดโถ
โอ้ยน้ำมัน
มันเงียบๆเนาะ
มันแท้
เทิงต้มเทิงปิ้งเทิงอันนี้ก็มันขนาดเอาเทอีกอย่างนี่โอ้หลายหลายหลาย นะครับ โอ้โอ้โอ้อดีตใส่ข่อยเอาจับให้แล้ว ขี้ดินทราย
ใช่
คันบ่ล้างออกก็บ่ได้พี่น้อง
ใช่บ่อันนั้นคือว่า
ใส่บ่ให้มันไข่ออกเขาเจ้าว่า กันไข่โอ้ตัวนี้แหงงามเนาะยาย
โอ้ยมีแต่ตัวงามๆป่ะ
โอ้ ยใส่สวยๆเลยพี่น้องเลยเบิ่งเด้อเดี๋ยวสิจับใส่มือให้นี่นะครับ นี่ครับพี่น้อง จับใส่อุ้งมือเนาะพอโอ้ยคักขนาดเลยพี่น้องเลยนี่ครับ ท้องดำปื๊ดเลยมีแต่ไข่นะครับพี่น้องนี่ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ใส่สวยๆใส่งามๆเลยตัวอึ่งขนาดนี้นะครับตัวนี้ก็สิเป็นอึ่งผูในแนวนี่ อึ่งผูนี่สิบ่ค่อยมีไข่ว่าซั่นซะเอาไว้เฮ็ดอันปลาแดกอึ่งก็ไว้เฮ็ดอึ่งแห้งนะครับอึ่งผูเนี่ย แต่ว่าอึ่งแม่นี่อึ่งแม่ไข่เนี่ยคือส่งให้พี่น้องสดๆเลยกิโลละ400นะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปพี่น้อง add ไลน์มาเลยเด้อครับเด้อ add ไลน์มาเลยนะครับสั่งมาทางไลน์โลดจานร้อยส่งให้นะครับเนาะนี่นะครับอึ่ง ใส่งามๆนะครับนี่นะครับเอาง่อยมือให้พี่น้องเบิ่งเลยนี่นะครับปิ่น ท้องกันมากกับไข่เต็มท้องเลยพี่น้องเอ้ย
รถคันใด
นะครับอุ้ยบุญนะเขียวเหงาๆเลยเนาะ
รถไฟสุดแล้วมันบ่ปานนั้น
ใครใครใคร
โอ้ย
ดับเครื่องเนี่ย
เอาพอ
ลืมข้าว
มันลืมละ
เดี๋ยวจังสิไปแพ็คแช่เย็นให้พี่น้อง ซ่องฟิต
ว่าเป็นผู้ใดมาแนมเบิ่งอยู่
นะครับ
มันเห็นมันเอาลืมเหมือนรถ
มันก็จับเก่ง
เห็นเรื่องบ่ดับ
บาดนี้
แท้เลย
รถเลยพ่อใหญ่นี่ เอาดับซะ
แนมเบิ่งเอาผู้ใดมาหันหาอยู่
นี่เทออกอีกแล้วพี่น้องอุ้ยไข่ตัวนี้ไหม ต้มตัวเดียวเนาะกินบ่เบิดตัวนี้ มาโพดแท้
อีเปิ้นว่า
ว้าย
แม่ไว้
อึ้งไงอึ้งไงโอ้ออกแล้วออกแล้วพ่อพ่อพ่อ
อีเปิ้นว่าอีแม่เอาไปต้มอยู่เด้อว่าซั่น
พ่อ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 
เออมันแสบเนาะ
บ่กูว่า
พอแล้วน้ำพอแล้วมันเต้นดอก
ท่านก็ต้มตัวผู้ได้นี่อึ้งอันนี้แสบ
เอาแม่
อึ่งผูมันมันเนาะยายเนาะ
ควร มันนี่
เอาแม่พี่
แต่ว่าอึ่งแม่ก็กินแตะไคร่คือว่านี่แหละ โอ้ยสะอ่อนตัวนี้แห้ง
แม่ ไข่มัน
ล้างน้ำบ่พุ่นตัวนึงอยู่ขาเจ้าพุ่นน้องดองน้องดองอยู่พุ่น
ถ้าสี่แกแดอยู่ไป
เอาไปเลย ด่าไม่ไหวเลยนะ
เบิดแล้วบ่ยาย
น่าจะบดแล้ว
6 สอบเบิดแล้ว นี่ข่อยสะออนตัวนี้ข่อยถือเลาะอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
เราได้กระสอบอีกแล้ว
อึ่งใส่อยู่
พี่ตัวนี้แห้งคักเลย
ไปใส่ลำมันเถอะ
โอ้เฮี้ยงกันมึงเนาะโอ้ยไข่ไหม
ไข่เต็มเลยตัวนี้
โอ้ยไข่แก่นี่แซ่บด้วยนี่
ไข่แก่เนาะ ว่างหันมันอ่อนเนาะว่างหันมันได้โค้มกันเนาะงวดว่างหันเนาะเพราะว่าฝนหัวแต่ตก
เที่ยวแรกนะมันจังไข่อ่อน
เที่ยวแรกแม่นอยู่ไข่มันบ่ทันได้โค้มกันบ่ทันได้ปฏิสนธิ แต่ว่ารอบนี้มันปฏิสนธิแล้วพี่น้องไข่ล้วนๆเลย
ใช่ละ
นะครับดำปึ๊ดเลยพี่น้องนี่
ไข่มันใหญ่แล้ว
เดี๋ยวสิไปนอก ใส่ตู้ไว้นะครับไปนอกใส่ตู้ไว้แล้วให้พี่น้อง ย่ำทรงอู้นี่มาอีกแล้วเพราะไงเนี่ยเอามาแต่อ่างกันเว้ยพี่น้องก็เลยสิอยากได้ได้บัด
ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่
เอาโลนึงนี่สิได้ไข่หลายเติบอยู่ดอกพี่น้องนะครับ สำหรับผู้มากินไข่อึ่ง นะครับอึ่งสดๆนะครับปลาแดกอึ่งก็มีเด้อแห้งอึ่งก็มีอึ่งแห้งก็มี นะครับมีเบิดสุยาง นะครับสั่งมาโลดพี่น้องนะครับ โอ้ยไปแล้วพุ่นไปแล้ว
ใส่นี่ ตัวนั้นมันหลายเลย
บ่
โอ้ย ที่หามได้บ่ล่ะนี่
ลงพี่บ่
ได้
ได้นี่เด็กผู้แข็งแรง
ครับเดี๋ยวผมหามซอยครับ บ่ยากบ่ยาก
ล่างไปเลย
เถอะ
ผู้พ่อเฒ่ามีแต่เจ็บแอวกับเจ็บแอว
สวรรค์สวรรค์ แม่นบ่ผู้บ่เฒ่า
แม่น บ่อยากให้ว่าเฒ่า
อ้าดพุ่นน่ะ
เจ็บแอว
ปีนท้องออกมีตั้งแต่ไข่เอาเทลง
เอาบ่มีน้ำนี่
โอ้แบบไว้นี่บ่มี
อันบ่ได้สั่งอึ่งหวายเพราะว่าอึ่งหวายมันขายยากพี่น้องเพิ่นกัด
อึ้งเผาได้แซ่บ
อึ่งเผาเพิ่นอยากได้แต่อึ่งเผาพี่น้องนั่น ต้องไปเฮาทางไกลนะครับอยากได้แต่อึ่งเผาก็เลยจัดอึ่งเผาให้เพิ่นซะ
เกิดเป็นอึ่งนี่ทรมานนะ
นี่ คักเลย
เกิดเป็นอีบ่ได้ได้เปิด
ไป
ฮะ
ยกเข้าไปบัดนี้เนาะ
ผู้ชายกับผู้ชาย
ไปพ่อเฮา
เป็นยัง
มา เอา มา
เอาลองมือ
คนบ่แห้งนะมาพี่ไอ้คนแห้งพี่
พูดงาน คือแล้ว
เอาบาดนี่เปิดออกเบิ่งให้เพิ่นเลือกบาดนี่ นี่ โอ้ย แมงเมาแล้วเต็มตารางเฮือนข่อยบ่ว่านนี่ไก่มากินสนั่นอยู่นี่ นี่ครับพี่น้องครับ อึ่งเฮามาตัวน้อยกับไข่พี่น้องเนี่ยนะครับขันตัวแม่
ก็หน่อยกับไข่ใหญ่ตัวใหญ่กับไข่หน่อย
เนี่ย เนาะ
งามกูเดือดเลย
งามกว่าสุเทือเนาะยายน้องวันนี้เนาะ
ปวก
อุ้ยน้องเอาไปใช้บวชใช้บวชไปปลากินนี่
นี่ ตัวนี้อีก
เราก็บอก
กูนะ
มันบ่ควรมาอ้างมันยังบ่เขา
ฮัลโหลคนว่า เตรียมแพ็คใส่ถัง
เอาคือบ่มีอันไม่กวด
ไอติมไว้ให้มันเย็นนะครับนอกไปเลยพี่น้องนะครับย่ามสั่งมาเฮาก็ใส่กล่องโฟมอัดน้ำแข็งให้พี่น้องไปเลยนะครับเนาะ
เออ
นะครับโลละ400 บาทนะพี่น้องเด้องวดนี้นะครับบ่ฮอด500 บาทนี่ โลละ400นะครับเนาะ
ไข่นั่นนะ
สิ่งอยู่เฮือนยายอัน
เกี่ยวนี่มีแม่เมา
อีหน่อยมันเอาไปสั่งนั่นว่าหั่น
เอามันได้กินเด้
ตาสั่งนั่น
เนี่ย มีแมงใหม่เชียว
มันได้กิน
อีหยังคัดโอ้ย
โอ้มีเสียงความงอกๆแงก
ไข่
น้อยๆน้อยๆก็เต็มน้อยเนาะ
นี่มองเลย
ๆตัวน้อยๆก็ยังไข่ได้หั่น
บอกมันคือปูลม
ตัวผู้บ่นี่บ่
ปูตัวนี้
โอ้
อันนี้มันก็ไข่นี่
เพียตัวบ่ไข่เอามาไว้พี่ยาย
เอาไว้นี้
เออตัวนี้แล้วว่าบ่ไข่
ไข่แล้วตัวนี้
ตัวนี้ไข่บ่นี่
ตัวหน่อย
ไข่
โอ้มันคือไส้โยครับ
ไข่
เอาเบิ่งมันหลายๆออก
อึ่งไส้โย
ใส่โย
ไส้โย
ลายไข่บางไง
อ้วนต้นอยู่ว่าไว้ไปปิ้งนั่นนี่
แน่
เนาะมันใหญ่หลายนี่แล้วว่าแต่ปิ้งนั่นนี่ไข่มันเต็มท้องเลยพี่น้องเอ้ย
ได้ย้อนว่าโอ้เป็นแต่ที่สวนเนาะ
อันนี้คือไข่ตัวเถือก ไข่ผู
ไข่ตัวเถอะบ้าจังเลย
อึ่งผูอึ่งบ่ไข่นั่นละอันเดียวกันเออหาลังเทือก็มีไข่อยู่ดิ นี่เพิ่นแยกออกมามีแต่อึ่งผูพี่น้องเอ้าตัวนี้ก็บ่ไข่ตัวนี้
ตัวน้อยๆก็แนมมันก็เห็น
โอ้ยไข่อยู่นี่เด้นี่ดำๆนี่แม่นหยังนี่
เอาโลด
เจ้าเบิ่งดีๆดูนี่
นี่บอกเขา
มีน้อยหนึ่งเอา
เออเขาไม่มีดำๆเอาโลด
นี่นี่นี่ไข่นี่เห็นบ่นี่ นี่นี่อยู่เงามันนี่
ก็เห็นบอกไปเห็นอย่างอู้มันไข่หลาย
ตัวผูมันข้างดำๆแล้ว
นี่ตัวนี้ไข่ล้วนๆเลยบาดนี้มาพี่ มาเบิ่งทั้งตัวไข่พี่น้องนะครับ ไข่ล้วนๆนี่โลละ 400นะครับ
ตัวผูมันอ่านข้างดำๆ
ตัวบ่ไข่นี่อึ่งสดนี่ตัวนั้นโลละ200ครับอึ่งผูเนาะเฮาคัดแยกออกมาอึ่งผูนี่โลละ200เด้อพี่น้องเลยแต่ว่ามันนะครับบ่ไข่แต่ว่ามันแห้งเจ๊หน่อยเรามากิน
เต็มท้องเลย
อ้าวตัวนี้ไม่
แซ่บมหาแซ่บ
อามา แต่ว่าอึ่งไข่นี่โลละ400นะครับเนาะตัวบ่ไข่นี่โลละ200แล้วพี่น้องเด้ออึ่งผูแต่ว่ากระโตกับประมาณเดียวกัน นะครับพิษแต่ว่ามีไข่ก็บ่มีไข่เท่านั้นนะพี่น้องเนาะ นะครับเอา
เอาตีใส่ฝุ่นนะ
เอาไข่ใส่กลาง
เลือกดีๆเด้อบ่เป็นเลือกตัวไข่มาใส่น้ำกันเด้อนี่เด้อ
ตัวนี้บ่ไข่ใส่นี่ก็ได้
ตัวบ่ไข่นี่โลละ200พี่น้องครับนี่ก็ตัวใหญ่อยู่เด้อ
ไข่ใส่กลาง
ตัวบักใหญ่เลยนี่ครับนี่ ถึงสิบ่ไข่ก็อย่าแต่ว่ามันมันครับอึ่งหนานี่มันมันนะครับนี่หนังท้องหนาๆเลยนะครับนี่
เอาผู้ใดไปเฝ้าหัวออก
ว่าเพราะยังหำเบิ่งไข่งัวออกลูกตัวนึงอยู่หน้าเลยเด้
ไปไหมพระเยซูไปเฝ้าเอาหนองมาตุก
ท่านได้ไปอยู่ ไปน้องมาต้ม จังว่าจะสิได้กินน้องบ่เนาะคนครับมันอยู่พี่เบิด
ไปเฝ้ามันก็ต้องได้กินหนองมันตัว ไปเฝ้าก็ได้กินหนอง
เอา โอเคพี่น้องโอเคนะครับเนาะ สั่งมาพี่น้องครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะพี่น้องเด้อนะครับโลละ400นะครับเนาะอึ่งบ่ไข่โลละ200นะครับนี่กำลังพากันคัดแยกอยู่นะครับพี่น้องเอาจวดจวดจวด